กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับ ผม ชื่อนายคิดเยอะ ก็ไม่รู้สินะ คิดเยอะไว้ทำไม ก็เลยหาเรื่องมาพูดคุย แก้เครียด แก้เครียด แก้เหงาหน่อย นะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็บอกว่าชีวิตเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร คนก็บอกเกิดมาเพื่อกิน เพื่อนอน เพื่อโต เพื่อตาย บางทีก็เป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณป้าคุณอา นะ แต่ไม่เป็นไร ชีวิตทุกคนล้วนแม่งเกิดมาแล้วก็มีอุปสรรคบ้าง ปัญหาบ้าง หนทางนู้นไม่ได้ หนทางนี่ไม่ดี คิดไปคิดมาก็มีแต่เรื่องเครียด เครียดนู่นเครียดนี่ คิดนู่นคิดนี่ คิดมาก คิดอะไรกันไปเยอะแยะ จนลืมตัวเอง ว่า สิ่งที่เราเครียดเนี่ยมันสมควรหรือยัง มันพร้อมหรือยังว่าที่เราเนี่ย จะต้องให้โอกาสหรือเวลา กับเวลาความเครียดเนี่ย ให้มันลบเล้าชีวิตเราวันๆหนึ่งกี่นาที กี่วินาที กี่ชั่วโมง ก็ไม่รู้ บางทีก็ทำอันนู้นทีอันนี้ทีลืมเรื่องเก่าได้เรื่องใหม่ ลืมไปรวมมาไปพอมานั่งคิด โอ้โห คราวนี้ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดเลย ครอบจักรวาล นู่นไม่ดีบ้างล่ะ ไอ้นี่ไม่ดีบ้างล่ะ ไอ้เรื่องดีก็คุยไปแม่ง10วัน ไอ้เรื่องไม่ดีก็คุยแม่ง20วัน คุยไปคุยมารวมกันเป็นเดือน พอครบเดือนเป็นไง เป็นปี นั่นแหละ สิ่งที่เครียดเหล่านั้นทำไง เราก็ต้องปล่อย เราต้องยอม นะ เราก็ต้องหาหนทางเพื่อเราจะสร้างแนวทางเพื่อดับทุกข์ ไม่ใช่ว่าจะให้สนุกจนลืมตัวนะ หลงระเริงจนไม่มี เวลาลืมว่า เอ๊ะ สมควรจะทำอะไรต่อไป จะทำอะไรไงดี ชีวิตนี้แหละเขาสร้างมาให้เราแล้ว เขามีอะไรมาให้เรามากมาย จนบางทีเราก็ ลืมกันว่าเราเกิดมาทำสิ่งนี้เพื่ออะไร ฮะ ก็นะ ก็เข้าใจว่า แนวทางอุปสรรคชีวิตคนเรามันก็แตกต่างกันไป แต่ก็ ถ้าไม่เครียดอะผมว่ามันก็จะดีที่สุด เนาะ ยิ่งเครียดก็ไม่สนุกไม่มีอะไรดีอ่ะ ก็ เข้าใจแหละนะ ก็อยากจะหาหนทางหรือแนวทางอะไรก็ไม่เป็นไร ก็ดูอย่างนกเนี่ยยังบินทุกวันก็ยังบินอยู่เนี่ย จนบางทีเรางงว่า เนี่ยบางทีเรางงเฮ้ย ในสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย พูดกันไม่ได้แต่มีเสียงร้องเพลงบ้างเขาบรรเลงหรือว่ายังไงเขาก็ยังมีหนทางที่ยังสู้ชีวิตได้ แล้วคน อย่างเราเนี่ย ก็ต้องมีอุปสรรคมากมายก่ายกองอยู่แล้วผมเข้าใจ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันดี ถ้าเกิดคุณคิดได้นะ ผมยกนิ้วให้เลย ยอด บางทีเราก็ เวลาเราเครียดเราเศร้าเราเหงาหรือเราไงบางทีเราก็ไปนั่งฟังเพลงโอ้ โอโลหลั่นล้า แต่มีข้อหนึ่งเลย ที่เราจะ ต้อง เข้าใจตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อเป็นหนทางสู่แนวทางการพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดนะครับ และฝากไว้ด้วยนะครับนะ สวัสดีครับ